สวัสดีครับ เพื่อนๆชาววิถีเกษตรคนน้ำมันครับ ผมพามาดูผานทำรุ่นมันครับ กำจัดหญ้าใส่ปุ๋ยพร้อมครับ ขานี่สูงประมาณเก้าสิบเซนครับ ใบผาน กระทู้ละสองใบครับ ใบสับ ใบสับสิบแปดนิ้วครับ ใบนี้ ยี่สิบสองนิ้วครับ นี่ครับ สามารถปรับได้ครับ สลักสูงต่ำครับ ถังปุ๋ยเป็นแบบมอเตอร์ครับ ใส่ได้ประมาณหนึ่งลูกครับ ปุ๋ยออกสองทางครับ ใครสนใจสามารถสั่งได้ครับ ไปกำจัดหญ้าล่องมันใส่ปุ๋ย ไปพร้อมเลยครับ นี่ถ้าตั้งแบบนี้ก็เป็นลักษณะเบิกขึ้นล่องครับ เบิกขึ้นคืนครับ นี่เป็นปุ๋ยออกครับสองทางครับ นี่ครับ ผาน ผานทั้งหมดแปดใบครับ โครงผานหน้ากว้างนี่ เมตรห้าสิบครับ มาส่งลูกค้าถึงที่บ้านครับ ก็ดูสลักตัวนี้ก็ปรับได้ครับ ปรับสูงต่ำได้ ใช้กับรถ ที่ใส่ล้อสูงครับ รุ่น L ครับ แอล ห้าสิบ ลงมาครับ แล้วก็ใส่พวกล้อโย่งครับ ล้อ ล้อเอ่อเป็นล้อเทียนนะครับล้อสูง ใช้ได้หมดนะครับนี่ใช้ทำรุ่นมัน ลดต้นทุน ค่าได้หญ้าครับค่าค่ายาค่าหญ้าด้วย สนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ถังปุ๋ยก็ถังเลดครับ ส่วนน็อตตัวนี้ก็ ปรับความเอียงได้ครับ